ตัวนี้นะครับสามารถวัดกระแสไฟได้และนอกจากนั้นนะครับ ยังช่วยตรวจสอบว่าสายไฟสายไหนนะครับ มีการขาดในหรือเปล่าได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันดูเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือมีไฟนะ ถ้ามีไฟจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ อ่าถ้าไฟมันรั่วนะครับ มันจะขึ้นสีแดงครับ นี่สีแดงกับสีเขียวพร้อมกันแบบนี้ อันนี้นี่แบบอันตรายนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คสายไฟกันบ้างครับ ว่ามันมีการขาดในหรือเปล่า อันนี้เป็นสายไฟเปล่าๆที่ยังไม่ได้เสียบอะไรเลยนะครับ เวลาจะเช็คนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ อันนี้สายไฟ อันนี้คือสายไฟดีๆเลยนะครับ ที่ยังไม่ขาดในนะครับ ส่วนตัวนี้ผมตัดมาแล้วครับ อันนี้ อันนี้คือขาดนะ มันจะไม่ติดครับ ไฟมันจะไม่มี นี่ครับแบบนี้เลยครับ หรือจะเป็นแบบสายไฟแบบม้วนๆแบบนี้ก็ได้ครับ สี่สิบห้าสิบ เมตรก็ตรวจสอบได้เหมือนกันครับ นี่ อันนี้คือยังดีอยู่นะครับ สายไฟไม่ได้มีการขาด